สวัสดีครับทุกคนผมลุงสำลีเองครับวันนี้กลับมากับผมอีกแล้วครับกับ Red Dead Online จ้ามาครับ ไปไปหางานทำกันนะ มืดอยู่เลยโอ้อยู่ในป่าเกิดในป่าลึก หมายแล้ว กลับมาในเมืองครับนี้
Welcome back.
วันนี้เพื่อน ก่อนไปทำหางานครับเราต้องทำการเอ่อขออนุญาตเติมกระสุนครับ นี่ครับ ใจมากเพื่อน ไปละ โอเค ไปเลยครับ ลูกเราครับ ไปลูก น้องวีคนะชื่อม้าผมครับอันนี้ เราไปอ่านู่นเหนือครับ หาเพื่อนเก่าครับ แถวริมทะเลสาบนะฮะตรงนี้ครับเพื่อนเก่าผมเองครับ แวะไปเยี่ยมนะครับเผื่อจะมีงานอะไรให้เราทำ ไปลูก จ้า นี่ครับ ถึงแล้วทุกคนฮะนี้ นี่เขาตั้งแคมป์อยู่นี่ครับเพื่อนเรา
Did a good job last
ติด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 อ่างนิดหนึ่งเพื่อนเรา อันนี้ครับ
Now, a fella
มาเลยเพื่อน
a funny fella,
ฟะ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  ฟะ
but that ain't that ain't pertinent.
ใจเย็นเพื่อนค่อย พูด
He just sent
มาครับเพจคิลลิ่งครับอันนี้ โอเคเพื่อน ต้องไปที่จุดนี่นะครับ ค้นหานะฮะ เป้าหมายนะครับ ได้เลย เดี๋ยวมาเพื่อน ไปลูก ลุย นี่ครับโอ้โหทุกคน หกคนครับวันนี้ เราต้องไล่ล่าไอ้ หกคนนี้ครับ นะฮะ เป้าหมายเราครับ เนี่ยวะผมขึ้นมาทางเขานี่ครับโอ้โห ข้างหน้านี่ครับทุกคน มีจุดหนึ่งครับอุ้ย โอ้ my god อยู่ข้างล่างครับ รู้สาวดีมากวันนี้ครับผมขออนุญาตเปลี่ยนปืนนะฮะเป็นอ่าเป็นแบบยิงไกลหนึ่งครับเมื่อกี้ถือลูกซองไว้ครับนี่ครับ ไรเฟิลนะฮะ มาหนุ่ม ผู้ศาสตร์ดีมากคนนี้นะครับ กี่ตัววะนะ หนึ่งสอง เห็นอยู่สองสามตัวครับเราเอาตัวนี้ก่อนเนี่ยฮะ เฝ้าอะไรวะเอ้ยมันเห็นได้ไงวะ รู้ได้ไงหนุ่มโอ้ยไม่โดนมาเลยครับไม่โดนเลย เล็งเข้าไปที่เดดไอสวยงามหนึ่งตัว ตัวเล็งครับเราอยู่บนยอดครับได้เปรียบนี่หัวไปหนุ่มยังไงหนุ่มยังไงหนุ่มยังไงหนุ่มเอ้ยโดนหลบกันครับยิงโดนได้ไงวะอยู่ไกลโอ้ my god ตอนนี้เล็งเข้าไปครับอืมเรียบร้อยเอาไงต่อเปล่าต่อเปล่ายังไงหนุ่มยังไงหนุ่มเอาอีกเปล่ายังไงยังไงเอามาเด้มาเด้ยิงลูกเข้าไปครับเราอยู่ข้างบนครับได้เปรียบครับนี้ นี่ซ้ำครับสวยครับ เอ้ยอะไร โอ้โหล้ม ล้มอย่างฮา ไงเพื่อนนี่ไง ล่วงมาหนึ่งครับเรียบร้อยไปแล้วเราไต่เขาลงไปครับ มันต้องไปหาไอ้คนเป้าหมายแล้วฮะ หัวหน้าครับหัวหน้า อยู่ไหนวะ มันอยู่ในนี้เหรอ โอ้ยอย่างมืดทุกคน มันอยู่ในฐานลับข้างล่างครับใต้ดินครับอันนี้ ขออนุญาตมืดเหลือเกิน จุดไฟเลยนะจุดไฟให้เอาเลยเพื่อนเออเป็นไง สว่างยัง เหนือวะ เฮ้ย มันมีทางเข้าทางอื่นวะทุกคน ออกนี่ได้เข้าไม่ได้ครับไม่มีทางเข้าอื่นมีทางเดียวครับเป็นทางเดียวเลยนะทางเข้า เอามาเดจุดไฟ ดักหน้าไปแล้วยังไงหนุ่มออกเปล่า เอ้ย ออกเปล่า ออกมาออกเป็นประตูนี่ครับเอ้ยอยู่ข้างในจริงด้วยมาเดอืมไม่มองไม่เห็น มืดเหลือเกินจุดไฟเพิ่มเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อันแน่จุดไฟเพิ่มออกไปเลยเพื่อนยังไง ยังไงยังไงเรียบร้อยอัดเข้าไปครับยิงอัดเข้าไปครับเรายังไงหนุ่มอยู่ไหนตัวหนึ่งอยู่ไหน นี่ไงเจอแล้วครับวิ่งมาแล้ว ยอมไหมเอ๊ะ ไฟมันไหม้ใช่ไหมมันร้อนใช่ไหมนี่ไงบอกให้ยอมแต่แรกไม่ยอม เก็บตังค์ขโมยสวยครับทุกคนนะนี้ ไปไอ้หนุ่ม รอนี่ครับหนึ่ง อ่ะ จะไปขาโดเดกันอะ เส้นยึดครับเส้นยึดโอ้ ไปครับเรา ลงมาข้างล่างครับสำรวจดูครับว่าข้างล่างนี่มีอะไรนะฮะ ซ้ายเรียบร้อยครับมอบครับนี่เป้าหมายเราหนึ่งตัวอ้าวคุณผู้หญิงโอเคครับปลอดภัยอยู่นะโชคดีผู้หญิงออกมาเลย อันนี้ยังไม่ยังไม่ตายครับอันนี้ยังยังฟื้นอยู่นี่ไงยังไงยอมไหมหนุ่ม ฮะไปไหนวิ่งไปไหน วิ่งไปไหนล่ะเอ๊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 ะ ไปซะไปซะ สวยครับทุกคนสองแล้วครับนี้เรา ไปเรียกลูกมาครับเราขับรถไปต่อเฮ้ยขับม้าจ้า จ้าเอาวะ โอ้ ฟ้าร้องครับท้องฟ้ามันครึมมันครึมอยู่ตรงนี้ อือเฮ้ยเจอแล้วครับนี่ครับ กำลังขี่ม้าเล่นกันอยู่เหรอพ่อหนุ่ม เดดอายเล็งเข้าไปเรานะสาดมั่วไปเลยครับปาปูปาโอ้ยิงมั่วไปก่อน นัวมากกว่านี้ ยังไงหนุ่มมาเด็กครับหมดหรือเปล่า หมดครับแก๊งนี้โอเคครับ สวยครับไปจ้า เหลือทั้งหมดสามคนโอ้โหบายกอดฝาแลบทุกคนสามคนทุกคนในนี้ นี่ครับอยู่ข้างหน้านี่ครับทุกคนนะ เดี๋ยวเรารอรถไฟผ่านก่อนครับ มันอยู่ตรง สถานีนี่ครับไปรษณีย์ครับ ไหนวะ เอ้ย ลูกพี่แกอยู่ไหนหนุ่ม อะบอกไหม ยังไงไม่บอกนั่งนิ่งยิงก่อนเลยเปิด เอ้ยมาเด้โอ้โหลูกน้องเยอะมากครับ เราเดดอายเล็งเข้าไปครับแล้วก็สาดรัวเป็นไงหนุ่ม ยังไงครับโดดหลบกระสุนตรงนี้ เปลี่ยนปืนมาตรงนี้ครับยิงมั่วไปก่อนยิงขู่อัดเข้าไปในตัวเรียบร้อยครับสวยครับฟ้าผ่า เอ้ยอยู่นี่เหรอหนุ่มสองคนครับข้างในครับทุกคนตอนนี้ อันแน่ เจอแน่ เอ้ยออกมาไหม ไม่ออกอ่ะไม่ออกอ่ะอะออกไหมออกไหมซ้ำเข้าไปซ้ำศพ สวย ไปครับเหลือหนึ่งคนเรื่องนี้กับอีกประมาณสามนาทีทุกคนต้องรีบไปนะฮะอันนี้เรียกมา มาลูกเอ้ยคนนั้นมันวิ่งมาแล้วอือ มันเห็นในเหตุการณ์ครับมันฟ้องติดดาวผมจิบหายแล้ว นายอำเภอตามวันนี้ งานหยาบ มาแล้วฆ่าก่อนครับเราฆ่าตัวนี้ก่อนครับอีกคนเดียวครับทุกคนรีบฆ่าครับ รีบฆ่ารีบไปครับวันนี้นายอำเภอตามตัว เอ้ย เปลี่ยนปืนก่อนต้องรีบครับเราเนี่ยลูกซองดีกว่า ดีเพื่อนโอ้ย เอ้ยอะไรยิงไปเหรอมาดิเดดอายครับเล็งวิ่งไปไหนวิ่งไปไหนวิ่งไปไหน ผ่านครับ ไปแล้วครับนายอำเภอมาแล้ว เราแอบแอบพุ่มเสียนละพุ่มเสียนนี่ฮะนะ นายอำเภอไม่ทางรู้ครับเราเนียนครับ นะ ผมว่าเราเนียนมาก นะทุกคนเบาๆนะครับนี้วิ่งไปแล้วนะครับเห็นม้าไหมครับ นะ นะครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ไม่เห็นไม่เห็นครับไม่เห็นงงครับงงเจอพุ่มเซียนผม เจอจุกอะไปก่อนละ ไปอยู่อยู่ ผมมาวันนี้ครับหลังจากเดินเท้ามาเป็นเวลาสักพักนะฮะแล้วผมได้เจอกับ นี่ครับทุกคน ค่ายพวกเอาหล่อฮะตอนนี้นะฮะ เราไปดูครับว่ามันมีของอะไรให้เราหรือเปล่านะครับอุตส่าห์ผ่านมานะไปครับเราลงเขามาโอ้ยลื่น โอ้ยโดด โอ้ยขายอก หมอบมานี่ครับเราเนี่ย วิ แล้วมีจริงทุกคนเป็นไงครับสิบห้าทีตอนนี้ครับเราต้อง search ในแคมป์ครับว่ามีอะไรนะฮะ ในแคมป์ข้างหน้านะครับเขามาตั้งแคมป์มันอยู่ครับพวกเอาลอฮะอันนี้ ขออนุญาตเข้าพุ่มเซียนนะฮะ อันนี้ซุ่มอยู่ครับไปดูด้านลาวเราครับ stealth ไปฮะเราจะไปแบบเงียบนะครับแบบกองโจรแบบไม่มีใครรู้ตัวฮะ ได้ตังค์ปุ๊บเราก็มันมันมันยังไม่รู้ตัวเลยครับมันยังนั่งงงอยู่เลยครับนะเดี๋ยวผมมาโชว์ให้ดูนะครับการ stealth ถูกต้อง นี่ครับเราออกมาเนี้ยครับเราเล็งเนี่ยเล็งธนูเอาเฮ้ยเห็นแล้วเหรอโอ้ my god เดิน stealth หน่อยโอ้มาเดี๋ยวหนุ่มมาหนุ่มยิงเลยแล้วกันไม่มีแล้วตรงตรง stealth ครับไม่มีแล้วครับบวชเลยครับลุยเลยลุยเลยนะ โอ้เพลงมันเพลงเล้าจัดยิงอัดเข้าพุ่มครับรู้นั่นอยู่ในพุ่มนี่ไงนี่ไงหนุ่ม เอ้ยใจเย็นก่อนโอ้โหกี่ตัวมาน่ะ สี่คนได้ครับวันนี้ เท่าที่เห็นใน map มาเลยครับยิงอัดเข้าไปตอนนี้ยิงไม่โดนเลยโอ้โหลี ตั้งหลักครับ เปลี่ยนแม็ก มาหนุ่มเดดไอ ยังไงมาปาบมาบมาบมาบหมดครับผม อีกตัวนึงแอบตรงนะครับตรงหน้าผาครับไม่ไหวแล้ว แอบอ่ะหนุ่มถือลูกซองหน่อยเมาไหมลูกซองปะล่ะยังไงยังไงออกเป้าออกเป้า โอ้ล้มตกใจนี่ไงยิงอะไร สวยครับเหลือตัวนึงครับทุกคนตัวนี้ เฮ้ยหนุ่มทำไร ยอมไหมยอมไหมอืมอืม เป็นยังไงกันฮะ อ้าวเฮ้ยนายอำเภอมาอีกแล้ว โอ้ my god อย่าครับนายอำเภอผมมาแค่เอาของครับมันจะไปแล้วอันนี้ เอ้ยเดี๋ยววะนายอำเภอมาไม่ทันแล้ว แอบของเราอย่าคุณนายอำเภออย่าเข้ามา ไปยิงหมาก่อนแล้วยังไงหนุ่ม นายอำเภออย่าครับนี่ไงบอกไว้ฟังเอ้ย โอ้ my god อย่าครับยิงติดติดติดกล่องโอ้ยลกแล้วลกแล้วลกนี่ไงเลงเข้าไปครับสวยครับผม ไปแล้วจ้าอยู่ไหนวะของ อุ้ย นี่ครับเจอแล้วครับได้ของไปแล้วครับเราเนี่ย เก็บกระเป๋าขึ้นมาครับ ไปแล้วครับเรียกม้ามาลูก โอ้ my god ต้อง หนีนายอำเภอครับนี่ ไปก่อนแล้วอุ้ย นายอำเภอมาแล้วครับชิบหายแล้ว อย่าครับนายอำเภอ ผมไปก่อนครับวันนี้อือโอ้ยเดี๋ยวมันเหวเหวโอ้ my นายอำเภออย่าอย่ามาครับผมนี่ไง อย่ามาครับผมนะอย่านะนี่ไงลูกซองไปกินเลยหนุ่ม ไปแล้วครับ แล้วอลิกมาอีกโอ้ my god คู่ลิกอุ้ยมาดิครับหนุ่ม โอ้ใจเย็นก่อนทีละคนสองคนนะฮะโอ้โหยิงกันใหญ่ มาวิ่งซิกแซกหลอกอันนี้มาดิยังไง ยังไงหนุ่ม ยังไงเอาเปล่าพาวนเวียนเทียน เดดอายเข้าไปปาบ ล่วงเลย ไปแล้วครับทุกคนโอ้ my god ติดดาว ไปลูก รีบไปดีกว่าครับวันนี้ โอ้ ถึงแล้วครับจุดหมายของเราเนี่ยครับ จอด สวยลูก พ่อส่งของก่อน อ่า เอาเลยเพื่อน สวย ผ่าน ตะวันเริ่มตกดินแล้วคนตรงนี้ ผมว่าผมต้องหาที่พักแล้วครับ ข้างหน้ามีเมืองอยู่ครับ นี่ครับถึงแล้วครับเมือง หาที่พักแรมเมื่อคืนนี้อยู่เนี่ยลูกนะเฮ้ยเงาใครวะแวบๆ ใครวะ player ทุกคนเออ แล้วผมโหลดเอา เอามืดเอา warp มานอกเมือง เอา งงม้าหายอันนี้ อยู่ไหนวะเนี่ย แล้วนั่นใครวะเนี่ย ม้าผมหายไปไหนวะเนี่ย ใครวะ player ทุกคนโอ้ my god โอ้ยพวกนี้ไอ้พวกโปรครับเจอแล้วผมเจอโดนแล้วโดนแล้วกูโดนแล้วโอ้ my god มันล่าผมไกลมากอืมไอ้หมอนี่ มันพาผม warp มานอกเมืองครับแล้วมันก็เอาม้าผมหายไปไม่รู้ครับม้าหายไปแล้วครับนี่ทุกคนแล้วมันมาแกล้งผมวันนี้เอ้ย อันตรพานพวกนี้ไอ้พวกโปรครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วรอเล็งครับเล็งเล็งไอ้เดียวเรา แม่งยิงไม่โดนโอ้ไม่โดนครับตัวมันนี้เอาแล้วมันโยนไปอืมโดนลาก อือมาดิมาดิ เราซุ่มครับ วิ่งไปมันอยู่ข้างบนนี่ครับเห็นครับแดงๆครับทุกคนเห็นไหม มันอยู่ข้างในนะครับแถวนี้ครับในบ้านนะหนุ่มอยู่ไหนวะเดดอายเล็งเข้าไปยิงเข้าไปครับมาโปเหรอโปเหรออยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ย ไหนวะ อันนี้มัน เอ็น พี ซี ครับไม่ใช่ครับ เฮ้ยมันโอ้โหมันมันมันว้ามาข้างหลังทุกคนโอ้ my god ดูดิอยู่มาข้างหลังเฉยมาดิหนุ่มยังไงอะมาดิ จะวิ่งมาจับครับยังไงครับหนอมาจูบบางนี้ครับวิ่งไต่เขาไต่รั้วบางนี้ยังไงหนุ่มมาดินี่วิ่งวิ่งตามเหรอวิ่งตามเหรอโปเหรอโปเหรอ ซ้ำดิซ้ำซ้ำดิซ้ำดิซ้ำดิ ไปดีกว่าทุกคนครับโอ้โหอยู่ไม่ได้วันนี้ มาผมมาแล้ว โอ้ my god เมืองนี้อยู่ยากเกิน ไปก่อน ไปลูกรีบไปหนีมัน อ่าเรียบร้อยทุกคนน่าจะปลอดภัยแล้วนี้ โอ้ ใส่หมวกกันโอ้ นี่ครับข้างหน้าครับมีที่จุดพักครับเราแวะพักตรงนี้ครับ นี่ปลอดภัยตรงนี้ฮะ แถบแบบว่าชานเมืองครับทุกคนนะอันนี้น่าจะปลอดภัยฮะ นะผู้เล่นส่วนใหญ่ player ส่วนใหญ่ก็จะอยู่แบบในเมืองใหญ่อะไรเงี้ยนะฮะ ถ้าเจอคนเดียวดีไปครับอันนี้เราไปเจอคนใช้โปรครับโอ้ สวัสดีเพื่อนขอแวะพักหน่อย มาครับเช้าทุกคนครับเราทำงานต่อด้วยฮะนี่ ผมได้ข่าวว่ามีคนต้องการความช่วยเหลือนะครับ บนเขาแห่งนี้นะฮะผมขับม้ามา ถึงเดี๋ยวไปคุยกับเขาแล้วว่า เขาต้องการความช่วยเหลืออะไร สวัสดีครับ
Some work just came in. Might be some kind of
มารับงานเพื่อน อุ้ย งานนี้ต้องนอนครับโอ้โห fast forward ไปที่ตอนกลางคืนครับเราโอ้ไม่ โผล่มาตอนกลางคืนนอนไปคืนหนึ่ง go to the camp ครับนะฮะเราต้อง อันนี้เหมือนภารกิจตอนคืนนะฮะ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยทุกคนครับ ไปครับเราไปที่แคมป์นะฮะ เหมือนเดิมครับเรา หาเงินอุ้ย อยู่นี่ลูกนะ พ่อดูก่อนเจอนะครับทุกคน ฝั่งตรงข้ามนะครับโอ้ตั้งอยู่ ริมแม่น้ำนะฮะฝั่งนู้นนะฮะทุกคนตรงนี้ เราต้อง search ในแคมป์เหมือนเดิมครับทุกคนนี้ แต่ว่า ดูจากสภาพแล้วเยอะอยู่ครับสามตัวข้างหน้านี้ฮะ ผมจะใช้อ่า stealth ครับธนูครับเราจะ stealth ครับเงียบๆเหมือนเดิมว่าเรานะใส่เงียบครับนะ ใช้ธนูนะครับยิงเข้าไปที่คนแรกครับตรงกองไฟตรงนี้นะฮะ อ่าหายใจลึกครับ ค่อยๆง้างครับ ยิง เรียบร้อยครับ เอ้ารู้ได้ไงวะเฮ้ย ชิบหายแล้วมันรู้นี่ไงเจอโรบินฮูดแต่เป็นเพื่อนมาดิสายธนูครับเรา ยิงย้อนไปเรียบร้อยสวยโอ้ย หลบในพุ่มยิงเข้าไปครับสวยครับโดนโดนอีกคนนึงครับมันวิ่งไปแล้วครับไปไหนหนุ่ม เอ้ย ไอ้หนุ่ม ง้างไม่โดนว่ะมันวิ่งหนีไปแล้วว่ะทุกคนไม่ทันนะอันนี้เราข้ามไปก่อนครับไปหาฝั่งนู้นดีกว่าครับ หาของเรา search ครับ ว่ายน้ำมาเอาแล้วไง ดาวขึ้นทุกคนเอาแล้วตอนนี้ หยิบขึ้นมาเลย สวยครับ ปลาลูก ไปครับ รีบไปเถอะครับตอนนี้เนี่ยอำเภอกำลังมาไล่ตามอยู่แล้ว นะเราไปทางนี้ครับ ลงมาทางนี้ฮะ เลาะริมน้ำมาเรานี้กระโดดข้ามไปลูกไปได้อย่าติดอย่าติด ขึ้นไปลูกขึ้นไป ออกกำลังกายหน่อยเออสวยอุ้ยมาข้างหลังโอ้บายก็ยิงผ่านหัวเมื่อกี้อู้ ยิงเฉียวหัวไปก่อนลูกลงน้ำไปเลยลูกเดี๋ยวจัดการให้ เอาลูกเจาะไปที่น้ำครับยิงอัดเข้าไปครับมาดิเลยมาดิตามมาคุณอำเภอตามมาทำไม โอ้ยเดือดอายไม่ได้ค้างโอ้บายก็ โอ้ใจเย็นก่อนโดดหลบครับนี้ ยังไงหนุ่มยังไงคุณอำเภอบอกว่าไปยุ่งผม เรียบร้อยครับ ลูด นะไปครับเรา มาไงครับโอ้โห มาเยอะเหลือเกิน ในอำเภอนี่มาเยอะเหลือเกินนะ เราเลาะริมเขาครับนี่ครับอ๋อลูกเราว่ายไปนู่นแล้วครับโอ้ไม่ก็ฉลาดมากลูก นะลูกเราว่ายไปรอริมฝั่งนู้นแล้วครับ เราไต่เขามานี่ฮะ โอเคสวยลูก เยี่ยม ไปครับขึ้นครับ ไปลูกรีบไปครับ ไปลูกขึ้นเขาเลย ไหลลงตามเขาอุ้ยใจเย็นก่อน คุณอำเภอโอ้ my god โอ้ โอ้ย อุ้ย วิ่งซิกแซกโดนม้าโอ้ my god อย่ายิงม้าเราโอ้ my อย่ายิงน้องโอ้เฮ้ย อุ้ย ไม่ไหวแล้วโมโหยิงน้องเหรอฮะมา ว่าจะไม่ยิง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 นะอืมมาคุณอำเภอมาเลยฮะยังไง อืมยังไงวิ่งลุยครับเราเอานี่ไงยอมไหมทิ้งปืนเดี๋ยวนี้คุณอำเภอไม่ทิ้งไม่ทิ้งเหรอทิ้งไหมไม่ฟังไม่ฟังบอกให้ทิ้งไม่ฟัง ขึ้นเขาบับเราเรียบร้อยครับรอดทุกคนเก่งมากลูก โอ้ยลูกดีดลูกดีดครับ ต้องไปส่งของที่จุด dead drop นะฮะอันนี้ แล้วเอ้ยใครมาวะ ใครเอ้ย ใครไอ้หนุ่มมาแล้วไหม อย่าขัดขวางไปเลยไปเลยไปเลย ไปลูกไป นี่ครับโดดข้ามมา พาลูกลงเขาค่อยๆลงทางนี้นะ ปึ๊บเลาะมาครับ เหมือนจะมาอีกครับวันนี้โอ้โหมาอีกสองทุกคนตอนนี้ โอ้ my god ไปแล้วครับ รีบไปส่งด้วยครับเหลือแปดทีครับทุกคนเลาะริมตอนนี้ครับโดดข้าม วิ่งแบบ จุกเนี่ยหลบกระสุนยังไงก่อนตอนนี้วิ่งหลอก ยิงไม่โดนหลอกน้องไปแล้วครับ ไม่ไหวแล้ววะยิงยิงยิงเหลือเกินมาดิมาดิยิงหันหลังยิงมาดิเรียบร้อยเดดอายไปอีกตัวไหมล่ะป้าบป้าบป้าบสวยครับทุกคนหมด โอ้ โอ้ยเหนื่อยไปลูก ข้ามน้ำไปจะถึงแล้ว อีกแปดทีทุกคนครับวันนี้ โอ้นกถอยไปลูกไปแล้วครับ ลุยป่าก็มานี้ เหมือนหลังก็ตามมาครับวันนี้โอ้โหมาอีกแล้ว ควบครับ ลูกเรายังไหวอยู่ครับนี้ เริ่มร้องเริ่มร้องครับ พลังจะหมดครับลูกเราเห็นไหมแวบๆตัวนี้แดงๆถึงกับลูกนิดเดียวสู้ก่อนโอเคสวยครับทุกคนในนี้ถึงแล้วฮะ ส่งของนี้ drop ปุ๊บ อ้าวไม่ได้อะโอ้ ต้องไปส่ง ต้อง drop ถึงข้างในเหรอ อ้าวไหนเนี่ย องนี้ครับ drop หน้าบ้านโอเค โอ้ยกดผิด drop สวย ผ่านทุกคนโอ้ my god อ่าผัดสีฉวีวรรณให้ลูกเรานะครับโอ้เป็นไงลูกเก่งมากเลยลูกเอ้ย มาครับโอ้ เช้าดีทุกคนโอ้ตอนนี้นะฮะบรรยากาศตอนเช้าครับเออกับกลิ่นออกซิเจน ช่างสดชื่นนะฮะ วันนี้พามาพักแล้วทุกคนตอนนี้ครับ พาน้องเรามาวิ่งเล่นหน่อยครับหลังจากเรื่องเครียดไปเยอะครับดีมากลูกอ่ากินน้ำหน่อยลูก สวยเลย อ่าพักผ่อนลูกนะ อ่าพักผ่อนพักผ่อนนะ ใครมาผิวปากก่อนดีวะ โอ้โห นี่ครับผมได้เนื้อหมีมาโอ้อารมณ์ดีเกินสวัสดีพ่อหนุ่ม เออ กี้ได้ล่าหมีมาครับนี้ได้หนังเนื้อหมีมาเยอะเลยทุกคนครับนี้โอ้ อ๋อทุกคนครับยังไงก็วันนี้ลาไปก่อนครับกับ Red Dead Online นะทุกคนนะเป็นไงฮะโอ้โหกับลุงสำลี งั้นเจอทุกคนนะครับโชคดีครับ คลิปหน้าครับไปแล้วครับมันเป็นภารกิจอะไร นะลุยลุงสำลีต่อวันนี้ขอพักเวลาพักผ่อนครับลาไปด้วยบรรยากาศสวยๆอย่างนี้นะฮะ บรรยากาศของไร่ฟาร์มนะและ น้องวีคของผมนะนี่ กำลังกินน้ำเลย ไปแล้วครับทุกคนเจอกันครับ